รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย คอมมี่ ผู้นำด้าน power bank แบตเตอรี่มือถือ และแบตเตอรี่กล้อง
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
นี่คือรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันแบบนี้ครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงทางช่อง Nation TV วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมครับ อู @spin9
อิง @inkheart
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับคุณผู้ชมที่มี Twitter ครับ ส่งมาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับที่ @digilifetv ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
วันนี้นะครับช่วงแรกของรายการครับไปดูกันว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับช่วง DigiLife Update ครับ
อัปเดตแรกวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องของ gadget ที่ช่วยเราเดินดีกว่านะฮะถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะอาจจะไม่ค่อยเห็นกันเยอะมากเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเดิน
ครับ
จริงๆเราก็ถามว่าเราจะขี้เกียจกันเป็นขนาดไหนเดินเองยังไม่ได้กันเลยเหรอนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
แต่ก็บอกว่าตอนนี้นะพวก gadget ที่แบบว่าเป็นเหมือน Segway เนี่ยที่สมัยก่อนที่แบบว่าให้ขึ้นแล้วแบบปุ๊บเดินเองฟรุดอย่างนี้ไม่ได้
มีสองล้อใหญ่ๆมีแท่นให้ขึ้นไปเหยียบแล้วก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ครับก็ตอนนี้ก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้นแม้ในบางประเทศจะเริ่มแบบออกกฎหมายว่าไม่ให้วิ่งนะ
ฮะ
อย่างนี้นะฮะแต่ว่า ก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นหนึ่ง gadget ที่แบบหลายๆคนให้ความสนใจเพราะมันคือยานยนต์ส่วนบุคคลที่ใครๆก็สามารถซื้อได้
ค่ะ จริงๆอยากได้อยู่
ใช่แล้วแบบถ้าเกิดว่าใครไปเดินเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยจะบอกว่าโอ้ต้องเลยเพราะว่าเมื่อย
เดินไกลค่ะ
เดินช้อปปิ้งเดินอะไรไกลๆ
ใช่เมืองไทยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเมืองไทยนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ
ค่ะ
พื้นไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
พื้นไม่เรียบอะไรเงี้ย
จริงๆญี่ปุ่นนี่เหมาะมาก
ฮะ
ญี่ปุ่นนี่หว่ามากนะครับแล้วก็ในหนึ่งประเทศที่แบบให้ความสนใจเรื่องนี้มากคือจีนนะฮะโดยบริษัทที่ผลิตไอตัวที่เป็นอุปกรณ์ยานยนต์พาหนะส่วนตัวเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะออกมา
ค่ะ
ครับ
คือไม่น่าใช่แต่ก็ทำมาแล้ว
ครับ
คือเฉาหมี่หรือเสี่ยวหมี่แน่
ไอตัว
อีกแล้ว
ยี่ห้อมือถือเนี่ย
ใช่นะ
ค่ะ
ครับ
ฮะล่าสุดก็คือก็บอกว่าเนี่ยฮะออกเป็นแบบเหมือน Segway ของตัวเองนะครับก็คือเจ้า Ninebot Mini นะฮะคือก่อนหน้านี้มีรุ่นหนึ่งแล้วแต่รุ่นนี้ทำให้เล็กกว่าเดิม
อืม
และก็สะดวกกว่าเดิมด้วยตัวนี้นะครับเป็นเรียกบอกว่าเป็นยานยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยฉลาดกันด้วยนะครับเพราะปกติส่วนมากเนี่ยคือมาแค่เป็นล้อมีมอเตอร์แล้วก็ขึ้นไปเหยียบแล้วก็หมุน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 ทีนี้คนก็สงสัยว่าแล้วจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนไปทำไม
ฮะ เออครับ
ไม่ได้ไปเกี่ยวเลยนี่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ค่ะ
ไอเดียอยู่ตรงนี้ครับคือปกติเนี่ยเวลาการเคลื่อนที่ของเจ้ายานที่แบบ2ล้ออย่างเงี้ยนะฮะส่วนมากก็คือถ้าเป็น Segway ก็คือใช้ไม้ไอตัวเสาตรงนี้ค้ำแล้วก็เคลื่อนอิง
ค่ะ
แล้วเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปข้างหลังแล้วก็หักซ้ายขวา
ครับ
บังคับได้หน่อย
เป็นต้น
ค่ะ
ถ้าเกิดรุ่นใหม่ๆที่แบบว่าไม่มีแบบด้ามจับเลย ก็จะแบบว่ามาต้องแบบฝึกหน่อยนิดนึงเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรก็ว่า
อ่า
ซึ่งล้มง่ายมากอันนั้น
ไป ซึ่งล้มง่ายมากนะฮะรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเรียกว่าเป็นเหมือนแกนขึ้นมานิดนึงให้แบบบังคับที่เข่า
ค่ะ
ให้แบบคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าการควบคุมอย่างนี้ไม่
อืม
work เปิดสมาร์ทโฟนเลยครับมันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแล้วคุณก็ control ทุกอย่างผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย
อ๋อเหมือนเป็นรีโมท
เอาสิ
อ๋
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ
ครับ
ก็สามารถที่ควบคุมได้นะครับคุณสามารถที่จะบอกว่าให้ความเร็วเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถเช็คได้ว่าแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
อืม
ก็จะบอกว่าเป็น Segway อัจฉริยะของ
อืม
ค่ะ
ทางเสี่ยวมี่นี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้แพงมากเพราะว่าราคาอยู่ที่ 1,999 หยวนหรือประมาณ 11,000 บาทเท่านั้น
อ่า
อืม
นะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าคือจริงราคาถูกกว่ามือถืออีกนะ
อ่า
ค่ะ
ส่วนราคาถูกกว่า iPhone
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวคงจะมีการเปิดจองแล้วก็คงสามารถให้ซื้อกันได้นะครับ
อ่า
ค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของไม้เซลฟี่บ้างดีกว่านะคะคือต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้กระแสเซลฟี่มาแรงมากโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะผู้หญิงเป็นเพศที่ชอบเซลฟี่มากๆแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่อิงพบนะคะคือเวลาจะไปเลือกซื้อไม้เซลฟี่คือหน้าตาเหมือนกันหมดเลยแล้วคือมันเป็นแท่งสีดำๆที่ดูแบบดูธรรมดามันไม่มีแบบกิมมิคอะไรให้น่าสนใจ
ฮะ ฮะ
มันเชยแล้ว
ใช
เดี๋ยวไม้เซลฟี่มันต้องมีกิมมิกอะไรมันก็เป็นที่หนีบแล้วก็ยืดได้ยาวๆก็พอแล้ว
่ ใช่มันเป็น
ไม่
ป่ะฮะ
ค่ะ
บางรุ่นมันเก๋ไงมีบลูทูธในตัวกดปุ่มจุดจุดจุดอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่ารูปร่างของมันก็แบบดูเหมือนกันนะคือดูมันไม่น่าสนใจนะ
อ่า ฮะ
เป็นรุ่นที่เราเข้าแซวไงไปตกปลา
คะ คล้ายๆ
ไปตกป
<laughs>
แบบนั้น
ลา
หน้าตาเหมือนกันหมดครับ
นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมี gadget ออกมาใหม่นะคะที่ถือว่าเป็นไม้เซลฟี่ที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในโลกแล้วก็แพงที่สุดในโลกด้วย
นี่ แพงที่สุดในโลก
แพงที่สุดในโลกด้วยย้ำด้วย
ถูกต้องใช่แล้วนะคะกับไม้เซลฟี่อันนี้นะคะเป็นไม้เซลฟี่ที่ประดับด้วยคริสตัลจากชวาสลอฟกี้นั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของเขานะคะเกิดมาจากไอเดียที่ว่าในงานแต่งงานเนี่ยเจ้าสาวบางคนชอบเซลฟี่แต่ว่าไม้ที่ถือเนี่ยมันไม่เข้ากับชุดแต่งงานของเราซะเลย
ฮะ ฮะ มันดูน่าเกลียดอ่า
ใส่ชุดจังสาวเนี่ยตัดชุดกันเป็นแสน
ฮะ
ไม้อันละ100 บาท
ฮะ
มันดูยังไงยังไงอยู่นะ
ค่ะ มันดูไม่ไฮโซอย่างนี้นะคะ
มันจะต้องเป็นไม้อย่างนี้
ใช่แล้วนะคะดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะที่มีชื่อว่ารีมอาคานะคะเขาก็เลยคิดไม้เซลฟี่นี้ออกมานะคะโดยมีการออกแบบที่ใช้คริสตัลเนี่ยประดับเยอะมากแล้วก็มีแบบว่าเป็นช่อดอกไม้สีขาวนะคะที่ดูบอกว่าแบบคลาสสิกแล้วก็สวยงามแล้วก็เข้ากับชุดแต่งงานมากๆเลยนะคะเขาก็ได้มีการเปิดตัวเป็นคอลเลกชันเดินแบบออกมานะคะซึ่งก็คือทำออกมาได้สวยแล้วก็เนียบมากๆแล้วก็เนี่ยจะบอกว่าหลายคนสนใจมากๆเพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นนะคะอยู่ที่500
ฮะ ฮะ
US ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 17,700 บาท
อันนี้ไม่มีมือถือมีแต่ไม้
ไม่มี มีแต่ไม้
ไม้ล้วนๆ
ไม้หมื่นกว่าบาท
แพงกว่ามือถืออ่ะ
อ่า
มีแต่ไม้อย่างเดียวแล้วคือหลายคนเขาก็วิจารณ์ว่าเอ๊ะแล้วมันจะ work หรือเปล่านะคะแต่ว่าปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมากๆคือตอนนี้ขายหมดแล้ว
ฮะ นี่
ขายหมดแล้วค่ะ
หนึ่งในนั้นคืออิงหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่พี่อยากได้อยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าเห็นขำๆแบบนี้นะคะลองดูในคลิปนะคะจะรู้ว่ามันสวยมากจริงแล้วผู้หญิงอยากได้แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้จะไม่ผลิตเพิ่มจะผลิตแค่นี้
นี่ เป็น limited edition ด้วย
อ้าวของ กลายเป็นของหา
ใช่
เอาซิ
ยากเลยอีกวุ่นวายอีก
ของหายากค่ะ
มือสองราคาแพงกว่านี้นะ อัปเดตต่อมานะครับเป็นอัปเดตเรื่องราวในวงการนะครับคุณผู้ชมที่ใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับน่าจะรู้จัก Western Digital
ค่ะ
ฮาร์ดดิสก์ยอดนิยม
เป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์ฮาร์ดดิสก์เรียกว่าชั้นนำของโลกเลยนะครับแล้วก็ใครที่ใช้
อ่าฮะ
Memory Card ที่ใช้กับไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอลนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ Memory Card ที่ใส่ในสมาร์ทโฟนเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้อจะต้องรู้จัก SanDisk แน่นอน
ยี่ห้อยอดนิยมเหมือนกัน
ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
ข่าวล่าสุดครับประกาศมาแล้วว่า Western Digital นะครับประกาศเข้าซื้อกิจการของ SanDisk แล้วก็เป็นมูลค่า 19,000 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งมหาศาลมากนะครับ
มูลค่ามหาศาลมาก
อืม
ประมาณ 670,000 ล้านบาท
โอ้โฮ
ซึ่งถือว่าเป็นดีลใหญ่มากที่สุดครั้งหนึ่งในวงการเทคโนโลยีเลย ก็คือยักษ์ใหญ่ของวงการฮาร์ดดิสก์เข้าซื้อยักษ์ใหญ่ของวงการ
รู้สึก
Flash Memory
อืม
นี่นะครับเพื่อที่จะต่อยอดไปว่า Western Digital เนี่ยมีแผนในอนาคตนะครับที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องฮาร์ดดิสก์แฝงกับตัว Flash Memory เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย
อืม
Drive ที่เรียกว่า Fusion Drive เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเป็นเทรนด์ของเขา และแทนที่เขาจะต้องลงทุนพัฒนาใหม่เนี่ยเขาก็ใช้ตัว Research ของ SanDisk ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาร่วมกันซะเลย เพราะฉะนั้นการรวมกิจการครั้งนี้หรือว่าการเข้าซื้อกิจการของ Western Digital เข้าซื้อ SanDisk ครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับทางผู้บริโภคเอง แล้วก็สำหรับ
ครับ
Western Digital เองด้วย
คือต้องอธิบายผู้ชมนิดหนึ่งว่าเวลาเขาซื้อกิจการเนี่ยคือเขาได้สิทธิบัตรทุกอย่างไปเลยนะฮะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
คือหมายความว่าเขาจะได้เทคโนโลยีทุกอย่างของที่ SanDisk ทำเนี่ยซึ่ง SanDisk ก็ทำพวกแบบว่า Flash Memory ที่แบบบางสุดๆเล็กสุดๆแม้กระทั่งที่เราเห็นแบบว่าเจ้าไอ้พวกที่แบบว่าแค่นี้นะ32กิกะไบต์แค่นี้นะ64กิกะไบต์เขาทำกันมาแล้ว
เร็ว ฮะ ครับ
อืม
แล้วก็ที่ล่าสุดคือมาแบบ128กิกะไบต์
ฮะ
เล็กกระติ๋วเดียว
ครับ
แล้วฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งเนี่ยก็คือ1กิก1ประมาณแค่500กิกะไบต์คือใหญ่แบบใหญ่มหาศาลเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาสองนี้มารวมกันได้ไหม
ฮะ มันมีเรื่องของความเร็วที่
ใช่
จะตามมานะครับแล้วแน่นอนว่าแผนระยะยาวของบริษัทเนี่ยที่จะทำตัว Hard Drive กับตัว Flash Memory เนี่ยแน่นอนว่าได้เปรียบบริษัทคู่แข่งที่จะต้องไปพัฒนาเองทั้ง2อย่างพร้อมๆกันตัวเองเนี่ยเก่งเรื่อง Hard Drive มานะครับกว่าจะทำ
อืม
Flash Memory ได้เก่งเท่ากับ SanDisk ที่ทำมานานแล้วเนี่ยก็คงจะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น step ที่ เรียกว่าน่าสนใจมากๆของ Western Digital นี่คือ DigiLife Update นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วช่วงหน้านะครับมาดู gadget เจ๋งๆที่จะมารีวิวในรายการกันครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้เรามี gadget เจ๋งๆนะครับมารีวิวให้ชมในรายการกันนี่คือช่วง DigiLife Gadget ครับ
Gadget วันนี้นะครับเอาใจคนชอบการถ่ายภาพแต่ต้องการถ่ายภาพที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
อืม
แบบไม่ธรรมดา
นะฮะ ใช่ครับตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีเทรนด์หนึ่งคือการถ่ายภาพที่คือปกติเราจะถ่ายภาพคืออย่างเงี้ยกล้องหน้ากล้อง
ครับ
ค่ะ
หลังก็หมดแค่เนี้ยก็
ก็เห็นมุมมองแบนๆธรรมดาครับ
ใช่ แต่หลายๆคนจะเริ่มแบบว่าเฮ้ยเราอยากได้ภาพแบบลักษณะอย่างนี้อย่างที่ผมดูอยู่นี้นะฮะคือภาพที่สามารถดูได้จะดูมุมไหนก็ได้เอาเลย
โอ้โฮ
360องศา
ถ่ายหนึ่งครั้ง
ถ่ายหนึ่งครั้ง
เห็นทุกอย่างรอบตัวเราหมดเลย
300เขาเรียกว่า360องศาจริงๆคือรอบแบบรอบปกติด้วยแล้วรอบบนด้วยทั้งสองแกนเลยเอาหมด
อืม
แล้วเอามาดูทีหลังได้ด้วย
เอาดูที่หลังได้ด้วย
ว่าเราเคยยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็
เจ๋งมาก
ใช่
รอบๆเราเนี่ยข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างมีอะไรเก็บมาหมด
ใช่ครับผมอัน
ค่ะ
ฮะ
นี้ก็คือเอามานี่คือกล้องที่อยู่ในมือน้องอิงก็คือ
นี่ ค่ะ
Ricoh Theta
ครับ
จริงๆต้องออกมาพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนเองจะแบบมีเริ่มเล่นบ้างแต่วันนี้คือแนะนำในรายการด้วย
ฮะ
หน้าตามันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะหน้าตามันจะดูแบบเอ๊ะมันเป็นกล้องยังไงอะไรยังไง
คือน้ำหนักเบามากเลย
อืม
ถือสะดวกนะคะพกพาสะดวก
แล้วก็จริงๆไม่มีการทำงานอะไรมากครับคือตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง360องศามีหน้าหลังลองอิงลองหมุนดูเห็นไหม
ค่ะ
อ๋อเพราะมันมีกล้องนูนๆทั้งสองด้าน
มันคือจะ ใช่
เวลามันถ่ายมันก็เลย
เก็บหมด
หมดเลยท
อืม
ั้งทุกด้านเลยของเรา
แล้วก็การใช้งานง่ายมากครับมีปุ่มสั่งงานปุ่มเดียวชัตเตอร์
ปุ่มนี้นะคะ
ทั้งเครื่องไม่มีปุ่มอื่นเลยอะฮะ
แล้วก็มีบ้างครับก็มีเปิดปุ่มเปิดพลัง
เปิดปิดนิดหน่อย
ปุ่ม power เนี่ยแล้วก็เปิด
นี่ตรงนี้นิดหน่อย
มีเปิด power แล้วก็เปิด Wi-Fi เพราะว่ามันเชื่อม
ปุ่มน้อย
Wi-Fi ได้
ฮะ
แค่นั้นเองฮะแล้วว่าใช้งานก็คือน้องอิงก็คือสมมติน้องอิงยื่นมือไปข้างหน้าแล้วกดปุ่มชัตเตอร์
อืม
แค่นี้เลย
เสร็จแล้วฮะก็มีเสียงปุ๊บเสร็จแล้ว
นี่คือถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
แค่นี้เลย ตายแล้วน่าจะเป็นยังไงเนี่ย
เสร็จแล้วฮะแล้วก็ภาพที่ออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะดูดมาปึ๊บไปหนึ่งนะฮะ
อ๋อก็จะใช้แอปของเขานะครับที่อยู่ใน iPhone
ใช่
หรือว่าใน Android ก็มีนะครับดูเข้าไป
ใช่
ค่ะ
ลิงก์เข้าไปเลย
ใช่ครับเนี่ยนี่คือภาพที่น้องอิงเมื่อกี้กดแบบกดในเสี้ยววินาทีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีภาพของผม
อ๋อมีช่างภาพ
ทีมงาน
โอ้โ
มีอะไรอ๋อเห็นผมด้วย
ด้วย ใช่เพราะว่ามันเก็บรอบตัวจริงๆนะฮะ
ห
เห็นข้างบนเพดานเห็นพื้น
ใช่
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ใช่ครับนี่คือง่ายๆเลยฮะไม่มีอะไรมากก็คือแล้วคือคอนเซ็ปต์ของเตตะเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเหมาะที่แบบว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาเนี่ยคุณหยิบขึ้นมาปุ๊บยกมือกดปุ๊บเสร็จแล้วจบแล้วไปเลย
ฮะ แล้วจะเอาส่วนไหนไปใช้ก็ค่อยว่ากัน
ใช่เพราะ
โอ้โห
ว่ามันคือเขาเข้าใจว่าถ้าเกิดเราไปกดตีกล้องเนี่ยเราต้องกดมาแล้วก็เล็ง
ค่ะ
นู่นนี่ใช่ไหมฮะแตะนู่นแตะนี่เขาบอกว่าด้วยความที่มันมีหน้าจอให้เล็งไม่มีปุ่มแตะโฟกัส
ครับ ฮะ
ยกมือขึ้นมากดแชะแล้วเดินต่อเลยครับ
จบเลย
แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการถ่ายรูปปกติคือบางคนเนี่ย่อาจจะอยากจะเก็บบรรยากาศจริง
ใช
เหมาะกับ
ๆว่า
ใช่
การถ่ายพวกวิวอะไรอย่างงี้นะคะ
รอบๆนั้น หรือว่าไปสถานที่ที่แบบไม่ได้จะเข้าไปได้ง่ายๆ
ใช่ครับ
นะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยอยากจะแบบว่าเอามาอวดเพื่อนว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะบางทีเนี่ยถ่ายภาพแบนๆมามันแบบมันเล่าไม่มันอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะอันนี้เราบอกว่าเนี่ยตรงนี้มันมีอะไรมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือคอนเซ็ปต์นี้ง่ายเลยสมมติว่าเราไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วบอกว่า
อ่า
คนรอบข้างนี่มันเยอะมากจริงๆนะถ้า
อ่า
อ่า
เกิดเป็นกล้องทำไงฮะถ่ายทีละมุมถ่ายทีละมุมแล้วรวมๆกันซึ่งมันดูแล้วแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ฮะ แต่เราดูตัวอย่างตอนแรกเนี่ยเราไม่คิดว่ามันเป็นการถ่ายครั้งเดียวอย่างเงี้ยคือจึ๊บเดียวแล้วได้มาครบเลย
อืม นี่คือเมื่อกี้กดแบบมั่วๆเลยนะค่ะ
คือแล้วมันเร็วมากครับคือกดแตะปุ๊บกดเลยทันทีปึ๊บ
อ่า ครับ
นอกจากการถ่ายภาพนิ่งแล้วสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยเป็น
อ่
อืม
360องศาได้ด้วยนะครับแล้วสามารถที่จะแชร์ขึ้นโซเชียลมีเดียอย่าง
า
Facebook ได้แต่มีข้อจำกัดนิดนึงคือบน
ฮะ
Facebook เนี่ยคุณไม่สามารถดู แบบทันทีได้คือต้องเด้งเข้าไปที่เว็บของเขาก่อน
อาค่ะ
อ่า
ซึ่งภาพพวกนี้จะเก็บไว้ในเว็บของเขาเพื่อให้คุณสามารถเข้าไปดูได้แต่ก็ดูผ่านมือถือปกตินี่แหละง่ายๆ
อ๋อพอไปดูในเว็บเนี่ยสามารถเอาเมาส์หรือว่าเอานิ้วเนี่ยปาดหน้าจอที่จะลากเป็นเหมือนกับดูรอบๆทิศอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่ ทีนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าไม่ถือได้ไหมทำได้ครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยเป็น Wi-Fi ในตัว
ค่ะ
เก๋ๆนะฮะสมมุตินะครับเอาไปวางตั้งโต๊ะกินโต๊ะจีนอยู่อะ
อ่า
เนี่ยก็ไปวางตรงกลางโต๊ะแล้วคุณก็เปิด
ตั้งไว้
ใช่เปิดแอปเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าระบบรีโมท ก็สามารถที่จะแบบว่ากดทันทีได้เลย
อ๋อ
อ๋อมันก็จะถ่ายได้แบบไม่เห็นมือละทีนี้
อ้าว พี่ถ่ายผ่านหนูพี่บอกหนูก่อน
ใช่เนี่ยคือเปิดแอปปุ๊บเนี่ยแล้วผมกดแตะปุ๊บปึ๊บ
ถ่ายได้เลย
ถ่ายทันทีถ่ายทันทีแล้วก็
ค่ะ
อ่า
โหลดขึ้นมาทันที สมมุติเนี่ยน้องสมมตินะฮะสมมติว่าผมกลับไปนิดหนึ่งสมมติเนี่ยน้องอิงยื่นมือข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ครับ
ปุ๊บแล้วผมก็กดแตะ
ก็เป็นการถ่ายรูปแล้วนั่นคือการกดชัตเตอร์
มีเสียงปิ๊บที่เนี่ยถือว่าชัตเตอร์เรียบร้อยแล้ว
สะดวกมากอะค่ะ
ก็จะเร็วมากนะครับแล้วก็การอัปโหลดไฟล์ต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ทำให้แบบว่าเฮ้ยเรามีรูปสวยๆไว้ดูได้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไว้เก๋
อ่า
อืม
ๆนอกจากนี้เนี่ยผมรู้ว่าหลายๆคนเองก็บอกว่ามันสามารถทำเป็นภาพนิ่งสวยๆได้ไหม
ฮะ
เตตาก็บอกว่ารู้ครับต้องทำมันต้องมีแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาจะมีแอปเสริมคือคุณสามารถที่จะเลือกภาพเงี้ยอย่างอันนี้คือภาพที่ตอนนั้นเราไปงานโตเกียวเกมโชว์ไปเก็บมานะครับ
ค่ะ
ครับ
สวยงามมากโอ้ยมีเยอะมากมายเลยผมสามารถก็บอกว่างั้น
โอ้โฮ
edit in Theta Plus มันก็จะไปโหลดแอปอีกแอปหนึ่งนะครับขึ้นมาแล้วก็เราสามารถที่จะ ไปหนึ่งนะครับปุ๊บ เราจะสามารถ ฟิลเตอร์จะใส่ฟิลเตอร์อะไรก็ว่าไปขาวดำปั๊บอะไร
อ่า
อ๋อ
ก็ว่าไปใช่ไหมฮะ สมมุติเสร็จแล้ว
ใส่ทีก็ไปหมดเลยทั้งรูปเลยนะครับ
ใช่แล้วผมก็เลือกบอกว่าวิวจะวิวแบบไหนเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้เลือกมุมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นแบบ
ว้า ว
mirror ball ก็ได้เป็นกลมๆหมุนหามุมที่แบบว่าใช่แล้วก็ save เก็บไว้
ฮะ
หรือจะแบบว่าเอาแบบอย่างนี้เป็นแบบพาโนรามา นี่หรือจะแบบ
อืม
เป็นพาโนรามาที่ยาวมาก
อะไรอย่างนี้ก็เลือกกันไปแล้วกันเอาแบบไหนก็ได้สมมติกดไปเสร็จปุ๊บ
เก๋มาก
แล้วก็บอกว่าปุ๊บ save เสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องการที่จะทำ trimming อะไรก็ว่ากันไปเอามีให้ครบหมดฮะ
ฮะ
แล้วคุณก็สามารถ save เนี่ยไปโพสต์บน Facebook ได้
อืมจะได้
อ่า
ใช่ก็จะแบบ
ไฟล์รูปที่เก๋ไก๋มากไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ
ใช่ เท่าที่ลองใช้ดูบอกตรงๆมันแทนกล้องไม่ได้หรอก
ฮะ
คือด้วยความที่ความละเอียดภาพมันไม่ได้สามารถสู้กับกล้อง iPhone หรือพวกนี้สู้ไม่ได้
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าความสะดวกและความเก๋คือแบบว่าตอนนั้นคือเราไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อา
บางทีรีบๆแล้วแบบว่าก็หยิบมาก็ถูก็ถ่ายปึ๊บแล้ว
คือฮอมันใหญ่มากด้วย
ใช่ไหมฮะแล้วก็ การบรรยายสถานการณ์เนี่ยบางทีเนี่ยเช่นผมนึกภาพเลยถ้าเกิดนักข่าวเนี่ยนะจะไปบรรยายว่าตอนนี้นะครับที่สถานที่นี้คนชุมนุมเยอะแค่ไหนกดปึ๊บ มันเห็นภาพหมดแล้วคนสามารถเลือกดูได้แล้ว
ไม่มีการเล่นมุมกล้องอะไรทั้งนั้นว่า
แบบ
ค่ะ
เอ้ยไปถ่ายเฉพาะจุดที่คนน้อยจุดที่คนเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เอาแบบรอบๆไปเลยทีเดียว
ให้ดูเลยว่าเนี่ยจุดนัดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยปึ๊บรอบข้างเป็นยังไง
ฮะ อ่า
อืม
คนไปมุงอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างเก็บได้หมด ต้องบอกว่าอันนี้ค่อนข้างจะ work ทีเดียวนะฮะ
ครับ มีขายแล้ว
มีขายแล้วนะครับ
มีขายนานแล้วด้วยเอาจริงๆแต่ว่าคนพูดถึงน้อย
ใช่ ฮะ
ค่ะ
นะครับตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับคุณแก
ถ้าเกิดว่าราคาที่ตอนนั้นที่ซื้อญี่ปุ่นประมาณ 8,600 นะฮะ
ฮะ
อืม
ถ้าเมืองไทยก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้จะมีเตตะรุ่นที่ 2 ออกมาซึ่งความละเอียดภาพจะสูงขึ้นการถ่ายภาพวิดีโอจะดีขึ้นอันนั้นก็จะราคาขึ้นไปแตะประมาณเกือบหมื่นหมื่นกว่า
แต่ว่าหลักๆทำได้เหมือนกันนี่แหละ
เหมือนกันนะครับถ้าใครเป็นคนชอบถ่ายรูปก็แนะนำเป็น
ค่ะ
gadget พกพามันก็
สะดวกถือสะดวก
เป็นของเล่น
เป็นของเล่นเก๋ๆนะครับ
ครับผมนี่คือ DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาโหลดแอปพร้อมกันในช่วงแอปโฟกัสครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้คุณผู้ชมที่มีสมาร์ทโฟนนะครับหยิบขึ้นมาเลยหรือว่ามีแท็บเล็ตนะครับก็หยิบขึ้นมาเพราะว่าเราจะแนะนำแอปครับแล้วเรากดดาวน์โหลดไปพร้อมกันเลยครับนี่คือช่วงแอปโฟกัส
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต แอปแรกวันนี้นะครับเป็นแอปใหม่ครับซึ่งพัฒนาโดยคนไทยนี่เองนะครับชื่อแอปเก๋ไก๋มาก
ครับ
Hipception นะครับเป็นการรวมกันระหว่างการถ่ายรูปแนวฮิปสเตอร์นะครับกับ
อืม
Inception นั่นเอง
อ่า
นะครับนี่เขาใช้ชื่อ Hipception ตอนนี้มีบน Android อย่างเดียวก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครใช้ Android เนี่ยควรจะต้องหาดาวน์โหลดมาใช้เลยนะครับเพราะว่าเป็นแอปถ่ายรูปแนวใหม่ครับที่จะทำให้ทุกรูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยเป็นแนวฮิปสเตอร์
ฮะ
อ่า
อ่า
เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนิดนึง
ยุคนี้เลยนะ
ยุค
ใช่ครับ
คะ
slow life นิดนึงนะครับซึ่งเก๋มากครับเวลาเข้าแอปมาเนี่ยก็จะมี2ตัวเลือกก็คือเราจะถ่ายรูปคือใช้กล้องเนี่ยเพื่อถ่ายรูปใหม่หรือว่าจะเลือกเอารูปที่อยู่ในแกลเลอรี่อยู่แล้วเนี่ยเอามาแต่งรูปเป็นแนวฮิปสเตอร์ก็ได้นะครับ
ฮะ
อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปใหม่หรือว่าดึงรูปขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีฟีเจอร์ในการที่จะใส่กรอบเข้าไปนะครับโดยที่กรอบที่จะใส่เข้ามาในรูปเนี่ยก็เป็นกรอบแบบเก๋ๆครับเพราะว่าเขาเหมือนกับ
ครับ
capture เอาหน้าจอ Instagram เนี่ยเอาไปทับในส่วนของรูปที่เราต้องการที่จะล้อมกรอบไว้สมมติเราถ่ายรูปมานะครับเป็นรูปหยดน้ำฝน
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
หยดน้ำฝนหยดลงมาเนี่ยมันก็จะมีส่วนอื่นที่เราไม่ได้เน้นใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เราก็เอากรอบเนี่ยไปล้อมตรงหยดน้ำฝนไว้
ครับ
อืม
โดยที่กรอบที่ไปล้อมเนี่ยหน้าตาเหมือน Instagram เลยก็คือ
ค่ะ
เป๊ะ
เป๊ะๆเลยเหมือน capture หน้าจอมาไปล้อมอยู่ตรงนั้นโดยที่ background ก็จะยังอยู่
ๆครับ
อ่า
แล้วตรง background เนี่ยเราก็เลือกเอฟเฟกต์ได้ว่ามันจะให้เป็นยังไงครับให้ fade ไปให้เบลอก็ได้ให้กลายเป็นขาวดำก็ได้แล้วก็เป็นภาพสีเฉพาะส่วนที่ล้อมกรอบไว้อะไรเงี้ยเท่
อืม
อ่
ใช่
ๆแต่งรูปได้ง่ายๆซึ่งแบบเทคนิคแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติเราไปแต่งเองเนี่ยโหแต่งกัน
า ยาก
หลายขั้นตอน
อ่าฮะ
Photoshop กระจาย
ใช้แอปนี้นะครับปุ๊บ มีกรอบให้เลือกเลย มีกรอบรูปเป็นล้อมกรอบเป็น Instagram ก็ได้ ล้อมกรอบเป็นเหมือนรูปใน Facebook ก็ได้
อ่า
คือต้องบอกว่าไอเดียเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้มีช่วงหนึ่งที่แบบนักศึกษาเมืองไทยเนี่ยทำที่เป็นรูปล้อเลียนแบบว่าไอ้
ฮะ
slow life อะที่แบบว่าเหมือนชีวิตโอ้รูปภาพดู
อ่า
slow life มาเลยข้างหลังแล้วกาวนี่คือชีวิตอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ไอ้คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นคือเหมือนกับว่าเป็นการโชว์ว่าส่วนที่เราเอาออกโซเชียลเนี่ยหรือส่วนที่ล้อมกรอบเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้น
อ่า
แต่ว่าไอ้ตรง
ใช่ครับ
background เนี่ยอาจจะเละเทะอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่
อืม
create หน่อยๆนะครับเห็นแล้วว่าแอปนี้มันทำอะไรได้เนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงโอ้โหอาจจะต้องแบบมีการต้องคิดสร้างสรรค์นิดนึงเราจะถ่ายรูปนี้เพื่อจะล้อมกรอบตรงนี้นะอะไรอย่างนี้
อ่า
น่า
อืม
สนุกครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เอาไปแชร์กันได้เลยตอนนี้
สนใจ
ครับ
เนี่ยก็มีคนดาวน์โหลดไปใช้เยอะแล้วแล้วก็เป็นฝีมือของคนไทยเรานี่เอง
ใช่
โหลด
นี่
ครับ
ฟรีหรือเปล่าคะ
โหลดฟรีด้วยครับ
ฟรีครับผม
อืม
มาอีกแอปหนึ่งนะครับแต่ก่อนเสียตังค์แต่ตอนนี้ฟรีเหมือนกันเมื่อกี้คุณพูดถึงแอปเรื่องของ Hipster
ครับ ฮิปสเตอร์
ผมเลยอ่านอันนี้นะครับชื่อ Hipstamatic ชื่อก็เหมือนกันนะ
ครับ
Hip เนี่ยนะฮะ
ฮะ
Hipstamatic เนี่ยนะครับเป็นแอปที่เคยโด่งดังมากในยุคแรกยุคแบบ iPhone ยุคแรกๆเลยคือแบบเป็นแอปถ่ายรูปที่เปลี่ยนกล้อง iPhone ให้กลายเป็นกล้องแบบคลาสสิกคือเป็น
ฮะ
classic camera และความเก๋ของมันคือว่าเวลาเราเลือกโหมดกล้องเนี่ยนะฮะคือเราต้องไปเลือกกล้องจริงๆ
อ่ะ
คือเลือกกล้องคลาสสิกจะเอาเลนส์ fisheye อะไรนะคือแบบเลือกเหมือนเลือกเลนส์จริงๆเลือกเลนส์เลือกรูปเลือกฟิล์มมันจะหลายอย่างเนี่ยนะครับแฟลชอีกอย่างหนึ่งด้วยแล้วพอถ่ายมาปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะแต่งภาพให้เป็นกลายภาพแบบเหมือนแบบวินเทจเรโทรอะไรก็ตามเหมือนคุณถ่ายภาพด้วยกล้องคลาสสิกจริงๆ
ฮะ อ่ะ อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่แบบว่าฉันอยากเบื่อมากเลยการถ่ายรูปแบบว่าชัดคือกล้องรุ่นเนี่ยมันชัดเหลือเกิน
ใช้ ใช้กล้องดิจิตอลมา อยากได้ feel กล้องฟิล์ม
feel กล้องฟิล์มเพื่อจะแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
อ่า ฮะ
ค่ะ
Hipstamatic เลยครับตอนนี้ปล่อยให้โหลดฟรีแต่ข้างในเนี่ยจะซื้อของเพิ่มก็ไปซื้อกันเองละกันซื้อเลนส์ซื้อฟิล์มซื้อกล้องก็ไปซื้อกันเองต่อ
อ่า ครับ
นะครับ
เสียเงินแน่นอน
จริงๆพูดง่ายๆอ่ะมันคือการซื้อฟิลเตอร์แหละเอาพูด
อ่า
ค่ะ
จริงๆนะ
แต่เดิมๆฟรีๆเนี่ยก็มีให้ใช้ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่นะครับก็เล่นแล้วสนุกได้ผมไปเล่นแล้วก็ชอบดีนะครับ
อ่า อ่ะ
มาที่แอปเกมกันบ้างนะคะรายการของเราไม่มีเกมไม่ได้
ครับ
ครับ
ต้องมีนะคะ
เกรียนกันมาทุกอาทิตย์มา
ใช่แล้วนะคะเกมนี้นะคะมีชื่อว่าเกม Skate Lander Skate Lander เนี่ยคือจริงๆเป็นเกมที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าเขาเพิ่งมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะคะคือซึ่งจะบอกว่าคือเป็นเกมที่เล่นง่ายมากเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันคล้ายๆแบบ Flappy Bird อะคือมันเล่น
ฮะ
คือมันแบบคือจะเรียกว่าเล่นง่ายไหมก็ไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าคือจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยใช่เข้า
เข้าใจง่าย
ใช่
อ่า
ใจง่ายแค่กดซ้ายกดขวานะคะก็คือตัวละครเนี่ยจะอยู่บนสเก็ตแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วเราเนี่ยก็จะต้องหนีสิ่งกีดขวางไม่ให้ชน
ฮะ อ่า
อ่า
แต่ว่าในเกมก็จะมีเงินให้เก็บอยู่บนถนนไปเรื่อยๆก็คือเก็บเงินให้ได้เยอะๆนะคะแล้วก็จะมีตัวละครหลายตัวละครซึ่งแน่นอนว่าตัวโหดๆเนี่ยก็ต้องเสียเงินซื้อ
ครับ อ่า
แต่ว่าคือกิมมิคของมันก็คือแบบว่าคือพอมันวิ่งไปสักพักหนึ่งนะคะมันจะกระโดดได้
อ่า
<laughs> แล้วคือกระโดดเนี่ยแต่ละท่าก็คือจะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะคือเล่นเพลินๆแล้วก็มาเล่นออฟไลน์ได้ก็เลยชอบ
ฮะ
คือต้องบอกว่าเนี่ยหลังๆเนี่ยสังเกตเดี๋ยวผมกับอิงชอบหาเกมพวกเนี่ยคือเกมที่แบบไม่ต้องเวอร์วัง
ค่ะ ไม่ต้องเยอะ
ไม่ซับซ้อนอ่า
ไม่ต้องเวอร์ เล่นกันแบบว่าแก้เครียดอะแบบว่าระหว่างรออ่าน
ค่ะ
DigiLife เนี่ยก็เล่นกันไปเพลินๆ
ฮะ
แต่เล่นแล้วติดนะ
อืม
สนุกค่ะ
ก็เผาแบตเตอรี่ในเครื่องมือถือกันไป
ใช่แล้วโหลดฟรีนะคะไปโหลดเลยกับ Skate Lander ค่ะ
ครับผมนี่คือแอป Focus และนี่คือรายการ
อืม
DigiLife ของสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ Twitter @digilifetv ครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังนะครับ youtube.com/digilifetv หรือถึงเว็บไซต์ครับ www.digilife.tv ครับ
และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife แบบนี้นะครับทุกคืนวันเสาร์เที่ยงคืนตรงทางช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ